สิบ ลักษณะของสัญญาณว่าวิญญาณของคุณไม่ธรรมดา คนบางคนเดินอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความนิ่งลึกที่แทบไม่ต้องการคำอธิบาย เป็นความฉลาดอย่างเงียบๆที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็นผู้ผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมาย ผ่านการเดินทางมาหลายครั้ง เกินกว่าชีวิตนี้จะรองรับได้ คนเหล่านี้เข้าใจบทเรียนได้เร็วกว่า ให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายกว่า และสัมผัสความจริงของโลกได้ โดยไม่ต้องมีหลักฐานมาพิสูจน์หรือยืนยัน ความสงบของพวกเขานั้นไม่ใช่สิ่งที่เรียนมาจากตำรา ไม่ใช่คำสอนที่ท่องจำเก็บเอามา แต่เกิดจากประสบการณ์หลายชั้น ทั้งในแสงสว่างและในความมืด หลอมรวมจนกลายเป็นปัญญาที่สงบและมั่นคงออกมาจากภายใน พวกเขาไม่เคยมองว่าตัวเองสูงส่งกว่า ไม่แสดงออกว่าตนสำคัญกว่าใคร มีมุมมองที่กว้างกว่าต่อสิ่งที่ชีวิตมอบให้ พวกเขามองน้อยลงว่าเกิดอะไรขึ้น และมองลึกลงไปมากขึ้นว่ามันเกิดขึ้นเพื่ออะไร โลกภายในของพวกเขาจึงมีความลึก มีความนิ่ง และมีการรับรู้ที่ละเอียดในระดับที่ไม่อาจลอกเลียนได้ โดยหากคุณพบว่าตัวคุณเองสอดคล้องกับลักษณะเหล่านี้ คุณก็อาจเป็นหนึ่งในวิญญาณขั้นสูง โดยที่ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนก็เป็นได้ เพราะวิญญาณขั้นสูงนั้นไม่ได้โดดเด่นจากรูปลักษณ์มิใช่มาจากความรู้ที่พูดออกมา แต่โดดเด่นจากการมีอยู่ จากความตระหนักรู้ และจากความสามารถตามธรรมชาติ ในการมองเห็นชั้นลึกของเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิต และต่อไปนี้คือ สิบ สัญญาณที่บ่งบอกถึงการเติบโตของจิตวิญญาณ ผ่านการเลือก การตัดสินใจ และรูปแบบชีวิตที่สะท้อนว่าวิญญาณของคุณอาจได้เรียนรู้มามากกว่า สติปัญญาและการหยั่งรู้ อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของท่านเสียใหม่ เพื่อท่านจะได้รู้ว่าอะไรคือพระประสงค์ของพระเจ้า คืออะไรที่ดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรที่สมบูรณ์พร้อม แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญา ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้แก่คนทั้งปวง ด้วยพระทัยกว้างขวาง และไม่ทรงตำหนิ แล้วคนนั้นก็จะได้รับ ถ้าช่องนี้ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณ กดติดตามเดี๋ยวนี้ เปิดกระดิ่งและช่วยแชร์ให้เพื่อนๆ นี่คือพื้นที่สำหรับคนที่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นห่างจากสปอตไลท์ในสนามรบของชีวิตจริง
คุณ พวกเขาเรียนรู้จากความเจ็บปวดได้อย่างรวดเร็วและลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป สำหรับวิญญาณขั้นสูงแล้ว ความเจ็บปวดไม่เคยถูกมองเป็นบทลงโทษ หากแต่เป็นดั่งครูผู้ยิ่งใหญ่ ทุกความท้าทายกลายเป็นข้อมูล ทุกความผิดหวังกลายเป็นความเข้าใจ พวกเขาไม่ต้องใช้เวลาหลายปีเพื่อการเยียวยาบาดแผลภายใน โดยเมื่อเรียงชีวิตมาถึง พวกเขาจะรับรู้ แยกแยะ และสกัดความหมายออกมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงเดินหน้าต่อด้วยความชัดเจนที่มากกว่าเดิม นิสัยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะพวกเขาแข็งแกร่งโดยธรรมชาติ แต่มาจากการเดินผ่านวัฏจักรชีวิตนับครั้งไม่ถ้วน โดยเมื่อชีวิตส่งบททดสอบมา พวกเขาก็เรียนรู้ เมื่อชีวิตบีบคั้น พวกเขาก็ปล่อยวาง พวกเขาก็หยุดกลัวความเจ็บปวด นั่นเพราะพวกเขารู้แล้วว่า มันจะมาพร้อมกับปัญญาเสมอ นี่คือเหตุผลที่คนแบบนี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งอย่างไม่สั่นคลอน เพราะเวลาที่ความเจ็บปวดปรากฏขึ้นมา พวกเขาจะไม่ถามกลับไปว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน หากแต่จะถามว่า สิ่งนี้กำลังพยายามบอกอะไรฉันอยู่ คำถามเพียงประโยคเดียวนั้น ก็สามารถย่นระยะเวลาการฟื้นตัว และเปลี่ยนสิ่งที่คนอื่นเรียกว่าอุปสรรคให้กลายเป็นความก้าวหน้าได้ การเติบโตผ่านความยากลำบาก ยิ่งกว่านั้นเราก็ชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนทำให้เป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ทำให้มีความหวัง และความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ประทานให้แก่เราแล้ว
สอง การมองเห็นผ่านทางอารมณ์ โดยไม่สูญเสียความเห็นอกเห็นใจ ในรูปแบบของความเป็นมนุษย์ไป วิญญาณขั้นสูงรู้จักอารมณ์อย่างลึกซึ้ง แต่กลับไม่จมอยู่ในอารมณ์นั้นจนหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของตนเองไป เมื่อความโกรธ ความเศร้า ความกลัว หรือความรู้สึกสับสนเข้ามาเยือน พวกเขาไม่ได้ถูกกลืนหายไปในคลื่นอารมณ์เหล่านั้น หากแต่ถอยหลังออกมาเพื่อสังเกต แทนที่จะถูกดูดกลืนเข้าไป สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้พวกเขาเย็นชา แต่ทำให้พวกเขามีความมั่นคงทางอารมณ์ในระดับที่ลึกกว่าคนโดยทั่วไป พวกเขาเข้าใจว่าอารมณ์ไม่ใช่ตัวตน หากแต่เป็นสัญญาณที่คอยบอกถึงบางสิ่งบางอย่าง เป็นเหมือนกระแสของพลังงาน ที่มาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อให้เราติดอยู่กับมัน และเพราะเหตุนี้เองพวกเขาจึงสามารถยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยไม่แบกความทุกข์ของคนอื่นจนหนักเกินไป พวกเขายังคงให้การสนับสนุน การรับฟัง แต่กลับไม่สูญเสียความสงบภายในของตนเองไป ผู้คนจึงมักรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้พวกเขา เพราะพวกเขาไม่ตอบสนองกลับด้วยอารมณ์ หากแต่ตอบสนองด้วยความนิ่ง สามารถฟังเรื่องวุ่นวายของใครบางคน และยังนึกคิดได้อย่างชัดเจน เหมือนกับเป็นศูนย์กลางของพายุที่ไม่หวั่นไหวแม้ลมจะพัดแรงเพียงใด
และนี่เองคือสิ่งที่ทำให้พวกเขากลายเป็นที่พึ่งทางใจให้กับใครหลายคน เพราะพวกเขารู้ว่าเมื่อไรที่ควรจะปลอบ เมื่อไรที่ควรจะแนะนำ และเมื่อไหร่ควรปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามได้กลับไปฟังเสียงของหัวใจของตัวเอง ความเมตตาของพวกเขาไม่เคยบดบังเหตุผล และเหตุผลของพวกเขานั้นก็ไม่เคยลดทอนความเมตตาลงไปเลย ความสงบภายในและความเห็นอกเห็นใจ และให้สันติสุขของพระเจ้าครอบครองอยู่ในใจของท่านทั้งหลาย เพราะทรงเรียกให้พวกท่านเป็นกายเดียวกัน เพื่อจะได้รับสันติสุขนั้น และจงมีใจขอบพระคุณ จงช่วยรับภาระของกันและกัน และด้วยเหตุนี้ท่านก็จะปฏิบัติตามกฎบัญญัติของพระคริสต์
สาม พวกเขาให้คุณค่ากับความสงบมากกว่าการได้รับความสนใจ วิญญาณขั้นสูงนั้นมักมีความสุขที่สุดในความเงียบสงบ นั่นก็เพราะว่าความเงียบคือสถานที่ที่พลังงานกลับมาเท่ากัน คือพื้นที่ที่ความคิดชัดเจนที่สุด และคือบ้านของจิตวิญญาณ ความรักในความโดดเดี่ยวของพวกเขานั้นไม่ใช่การหลีกหนีไปจากโลก แต่มาจากการที่รู้ว่าความเงียบคืออาหารของจิตใจ เมื่อพวกเขาถอยห่างออกมาจากผู้คน มันไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธใคร หากแต่เป็นการบำรุงตัวเอง เพื่อที่จะกลับมาให้กับโลกได้ด้วยพลังงานที่เต็มสมบูรณ์ได้อีกครั้ง พวกเขารู้ว่า เสียงรบกวนทางสังคม ความคาดหวังของผู้คนโดยทั่วไป รวมถึงเรื่องดราม่าทางอารมณ์นั้น สามารถดึงพลังงานออกไปได้อย่างง่ายดาย ดังนั้น เวลาที่อยู่กับตัวเองจึงสำคัญมาก เป็นเหมือนช่วงสำคัญในการเติมพลังใจที่จำเป็นต่อการรักษาความชัดเจนของภายใน พวกเขาไม่ต้องการการยอมรับจากใคร ไม่ว่าจะมีคนชื่นชมยินดี หรือการที่ไม่มีใครมองเห็น ภายในของพวกเขาก็ยังมั่นคงเหมือนเดิม นั้นเพราะพวกเขารู้แล้วว่า คุณค่าที่แท้จริงนั้นไม่เคยได้รับจากภายนอก นี่คือเหตุผลที่คนแบบนี้ถึงมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่ต้องพยายามแต่อย่างใด เพราะพวกเขาไม่ได้วิ่งตามความสนใจจากใคร เพียงแต่เดินตามทางแห่งสันติที่อยู่ภายในหัวใจของตัวเอง การแสวงหาความสงบ แต่เมื่อท่านอธิษฐานจงเข้าไปในห้องส่วนตัว และปิดประตู อธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับ จะทรงประทานบำเหน็จแก่ท่าน ความสำคัญของการอยู่กับตัวเอง เพื่อเชื่อมต่อกับพระเจ้า แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจทุกอย่างจะคุ้มครองความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ สี่ พวกเขามองเห็นรูปแบบในขณะที่คนอื่นๆ กลับมองข้ามไป วิญญาณขั้นสูงนั้นสามารถมองเห็นรูปแบบอันลึกซึ้งที่คนส่วนใหญ่นั้นมองไม่เห็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างซ้ำๆ ผู้คนที่วนกลับไปในรูปแบบเดิมๆ ความรู้สึกในที่เดิม หรือผลลัพธ์ที่ดูเหมือนว่าจะกลับมาซ้ำในรูปแบบเดิมอีกครั้ง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับพวกเขา หากแต่เป็นบทเรียนที่ยังไม่ถูกปิดวงจร พวกเขาเชื่อมต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เข้าใจว่าสิ่งเล็กๆที่คนอื่นๆมองข้ามคือปริศนาชิ้นหนึ่งที่นำไปสู่ความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาอ่านสถานการณ์เหมือนการอ่านแผนที่ และเมื่อรู้สึกว่าเหตุการณ์บางอย่างนั้นดูคุ้นเคย พวกเขาก็จะรู้ทันทีได้ว่า นี่คือบทเรียนชุดเก่าที่เดินวนกลับมาเพื่อให้ได้เรียนรู้จนจบอย่างสมบูรณ์ เพราะเหตุนี้พวกเขาจึงไม่ต้องทำผิดซ้ำซาก ไม่ต้องล้มหลายรอบเพื่อเข้าใจในบางอย่าง เพราะสามารถจับสัญญาณก่อนที่รอบเดิมจะเกิดขึ้นจริง ในชีวิตประจำวันนั้น ความสามารถในการมองเห็นแบบนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ตัดสินใจที่เฉียบคม รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะเปลี่ยนทิศทาง เมื่อไหร่ที่ควรจะปล่อยวาง เมื่อไหร่ที่ควรจะหยุด ก่อนที่ทุกอย่างจะหมุนวนกลับไปสู่รูปแบบเดิม นี่คือความฉลาดที่เกิดจากการมองเห็นในโครงสร้างของพระเจ้า มากกว่าการมองเห็นเพียงเหตุการณ์เฉพาะหน้า การมองเห็นพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งสำคัญที่สุดคือ จงมีสติ จงหาความเข้าใจ แม้จะต้องเสียทุกสิ่งที่เจ้ามีอยู่ก็ตาม เมื่อไม่มีการเผยสำแดง ประชาชนก็ปล่อยปละละเลย แต่คนที่รักษาธรรมบัญญัติก็เป็นสุข การมีวิสัยทัศน์ หรือการมองเห็นรูปแบบนำไปสู่การกระทำที่ถูกต้อง
ห้า พวกเขาไม่รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องชนะในทุกการโต้เถียงอีกต่อไป เมื่อจิตวิญญาณได้เติบโตถึงระดับหนึ่ง คุณก็จะเริ่มเข้าใจว่าความจริงไม่ได้ต้องการให้ใครเชื่อ และก็ไม่จำเป็นจะต้องได้รับชัยชนะทางวาจาเพื่อการพิสูจน์ว่ามันคือความจริง วิญญาณขั้นสูงนั้นจึงไม่สิ้นเปลืองพลังงานไปกับการพยายามที่จะเปลี่ยนใจคน โดยเฉพาะกับคนที่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าใจ เมื่อพวกเขารับรู้ถึงกำแพงทางอีโก้ของอีกฝ่าย พวกเขาจะเลือกความเงียบ ความสงบ และปล่อยให้เวลาเป็นผู้สอนแทนคำพูด ความนิ่งของพวกเขามักทำให้ผู้อื่นสับสน เพราะในขณะที่หลายคนต้องการเอาชนะ พวกเขากลับไม่หวั่นไหว ไม่โต้ตอบกลับไป ไม่เพิ่มไฟให้กับสถานการณ์ได้บานปลาย พวกเขารู้ดีว่าการโต้เถียงเพียงเพื่อให้อีกฝ่ายได้ยอมรับ คือการเดินทางเข้าสู่พื้นที่ของอีโก้ พื้นที่ที่ไม่มีใครได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ดังนั้นพวกเขาจึงพูดเท่าที่จำเป็น รับฟังตามความพอดี และถ้าการสนทนานั้นเริ่มกลายเป็นการแย่งเอาชัยชนะมากกว่าการแลกเปลี่ยน พวกเขาก็จะถอยออกมาอย่างสงบ นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณ เพราะการที่พวกเขาเลือกสันติมากกว่าการได้รับชัยชนะ ไม่ใช่เพราะว่ากลัวการปะทะ แต่เพราะรู้ว่าความสงบนั้นมีค่ามากกว่าการถูกต้องหลายเท่าตัว และบ่อยครั้งที่ความนิ่งนี้เองที่ทำให้เสียงที่ตะโกนที่ดังที่สุดนั้นจะค่อยๆแผ่วเบาลงไปอย่างไม่มีเหตุผล การอ่อนน้อมและสันติสุข คำตอบนุ่มนวลทำให้ความโกรธสงบ แต่คำพูดที่แข็งกระด้างเร้าโทสะ ถ้าเป็นได้เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน หก พวกเขารับรู้เจตนาแท้จริงที่ซ่อนอยู่ได้รวดเร็วกว่าคนโดยทั่วไป
วิญญาณขั้นสูงนั้นมักฟังในสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมามากกว่าจะพิจารณาจากคำพูดนับพันที่พยายามบรรยายออกมาจริงๆ พวกเขาไม่เพียงรับฟังจากถ้อยคำแต่ได้ยินพลังงานนั้นในน้ำเสียง ในจังหวะ ในความลังเล ในความหนักใจหรือแม้กระทั่งในความตั้งใจที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่เบื้องหลัง นี่ไม่ใช่ความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์ แต่เพราะหัวใจของพวกเขาสะอาดพอที่จะรับรู้ถึงความจริงได้ โดยไม่ถูกอารมณ์และความกลัวเข้ามาบดบัง พวกเขาไม่ค่อยถูกหลอกด้วยคำที่สวยหรู แต่จะดูจากแรงสั่นสะเทือนในคำพูดนั้นว่ามันถูกส่งออกมาจากความจริงใจ หรือว่าออกมาจากตัณหาของเนื้อหนัง ด้วยความสามารถนี้เองที่ปกป้องพวกเขาจากการถูกหลอกลวง และช่วยเลือกคนที่ไว้ใจได้ บางครั้งพวกเขาจะไม่ตอบกลับไปในทันที นั่นเพราะกำลังอ่านพลังงานของบทสนทนา ฟังในสิ่งที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัด มากกว่าเพียงได้ยินเสียงถ้อยคำที่อยู่ข้างหน้า ความแม่นยำในการอ่านคนนี้ไม่ได้มาจากการพยายามที่จะตัดสินใคร แต่มาจากประสบการณ์ภายในที่สะสมมาอย่างยาวนาน จนพวกเขารู้ว่าพลังงานไม่เคยโกหก แม้ว่าคำพูดอาจจะทำได้ พวกเขาจึงเลือกคบคนด้วยความละเอียด และไม่เคยละเลยสัญชาตญาณของตัวเองไป แม้ว่าเหตุผลภายนอกจะตรงกันข้ามก็ตาม การหยั่งรู้ถึงจิตใจ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้ามีชีวิตและทรงพลังอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ ตลอดข้อต่อและไขกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและมุ่งหมายในใจได้ การสร้างเนื้อหาที่สะท้อนกับการเดินทางที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ถ้าคุณกำลังติดตามข้อความนี้มาถึงตรงนี้ ฝากคอมเมนต์ว่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด เราจะก้าวต่อไปด้วยกัน เพราะเนื้อหานี้ไม่ได้สำหรับทุกคน แต่สำหรับคนที่จำเส้นทางของตัวเองได้ในคำพูดเหล่านี้
เสร็จพวกเขารู้สึกถึงความรับผิดชอบต่อพลังงานที่อยู่รอบตัว เมื่อวิญญาณได้เติบโตขึ้น ความรู้สึกเชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมก็จะยิ่งลึกขึ้น โดยจะเริ่มผสานตัวเองกับพลังงานในทุกสถานที่ที่ได้ก้าวเข้าไป วิญญาณขั้นสูงสามารถสัมผัสได้ทันทีว่า บรรยากาศในที่แห่งนั้นหนักหรือเบา เปิดหรือปิด สงบหรือกำลังปั่นป่วน และในแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุดนั้น พวกเขาจะปรับพลังงานของตัวเองเพื่อสร้างสมดุลให้กับสถานที่นั้น โดยไม่จำเป็นต้องพูดหรือทำอะไรเป็นพิเศษแต่อย่างใด พวกเขาไม่ได้ต้องการพยายามควบคุมผู้คน แต่พวกเขาปรับตัวเองให้เป็นศูนย์กลางแห่งความนิ่ง จนทำให้คลื่นของสถานที่แห่งนั้น ค่อยๆ เปลี่ยนตามไปเอง คุณอาจเคยสังเกตว่าเพียงแค่ใครบางคนเดินเข้ามาในห้อง บรรยากาศก็อาจสงบลงไปได้ในทันที นั่นแหละคือพลังงานของวิญญาณขั้นสูง แต่ในขณะเดียวกัน ความไวต่อพลังงานนี้ก็อาจทำให้พวกเขาต้องเหนื่อยล้า เพราะการรับรู้พลังงานละเอียดมากกว่าคนทั่วไป ซึ่งบางครั้งก็เผลอรับมามากจนเกินไป เพราะฉะนั้นการอยู่ลำพังจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อกลับคืนสู่ความสมดุลของตัวเอง เพื่อไม่ให้สูญเสียพลังงานไปทั้งที่มันควรเป็นของตนเอง วิญญาณขั้นสูงรู้ดีว่าการให้ความสงบแก่ผู้อื่นนั้น ไม่ควรแลกมาด้วยการสูญเสียความสงบของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาทรงพลัง เพราะพวกเขาเป็นเสาหลักแห่งพลังงาน ในโลกที่เต็มไปด้วยความสั่นไหวนี้ การเป็นเกลือและแสงสว่าง ทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อพวกเขาเห็นความดีงามที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ การเป็นผู้สร้างบรรยากาศที่ดี แปด พวกเขาค่อยๆเติบโต โดยห่างออกจากการยึดติดกับสิ่งภายนอก พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธความสำคัญของโลกทางวัตถุ แต่พวกเขาไม่มอบคุณค่าของตัวเองให้กับมันอีกต่อไป พวกเขาเข้าใจว่าเงินสามารถสร้างความสะดวก ทรัพย์สินสามารถสร้างความสบาย แต่ไม่มีสิ่งใดที่สร้างความสงบถาวรได้นอกจากความชัดเจนจากภายใน เพราะเหตุนี้เอง พวกเขาจึงไม่วัดคุณค่าของชีวิตด้วยสิ่งที่ตนเองได้สะสม แต่ด้วยคุณภาพของจิตใจ ความจริงใจของความสัมพันธ์ และความสอดคล้องของวิถีชีวิตกับหัวใจของตัวเอง ความสำเร็จไม่เคยถูกปฏิเสธ แต่ความสำเร็จต่างๆนั้นไม่ใช่ตัวตนของพวกเขาอีกแล้ว พวกเขาสามารถอยู่ท่ามกลางความหรูหราโดยที่ไม่หลงไหล และอยู่ท่ามกลางความเรียบง่ายโดยที่ไม่รู้สึกว่าขาดแคลน เพราะว่าใจของพวกเขาไม่ถูกผูกไว้กับสิ่งภายนอกอีกต่อไป เงินในมุมมองของพวกเขานั้น คือรูปแบบของพลังงานชนิดหนึ่งที่ไหลไปสู่จุดที่มีความหมายและความตั้งใจ ถ้าบางสิ่งสนับสนุนการเติบโต สุขภาพ ความสงบ พวกเขาจะยอมลงทุนอย่างไม่ลังเล แต่ถ้าบางสิ่งสร้างเพียงภาพลวงตา พวกเขาจะหมดความสนใจไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่ามันจะดูน่าดึงดูดอย่างไรในสายตาของคนโดยทั่วไป ความไม่ยึดติดนี้เองที่ทำให้พวกเขาเป็นอิสระ อิสระจากการเปรียบเทียบ อิสระจากการแข่งขัน อิสระจากการต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น เพราะพวกเขารู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ในประสบการณ์ ไม่ใช่ในสิ่งที่ถือครองเอาไว้ อยู่ในการเติบโต ไม่ใช่ในภาพลักษณ์ อยู่ในคุณภาพของชีวิต ไม่ใช่ปริมาณของมัน พวกเขาแลกความต้องการให้โลกได้เห็น กับการอยู่ในความสอดคล้องกับตัวตน และผลลัพธ์นั้นก็คือความสงบในแบบที่เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ การไม่ยึดติดกับโลก อย่าสะสมทรัพย์สมบัติสำหรับตัวไว้ในโลกนี้ ที่ที่มีสนิมและตัวมอดกัดกิน ที่ที่มีขโมยเจาะช่องเข้ามาขโมยได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ ที่ที่ไม่มีสนิมและตัวมอดกัดกิน ที่ที่ไม่มีขโมยเจาะช่องเข้ามาขโมยได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็จะดูที่นั่นด้วย
เก้า พวกเขามีสัญชาตญาณที่แม่นยำ ซึ่งแทบไม่เคยทำให้ผิดหวัง สำหรับวิญญาณขั้นสูงแล้ว สัญชาตญาณไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่มันคือภาษาทางจิตวิญญาณที่ใช้สื่อสารกับพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อจิตใจสงบ เมื่ออารมณ์เที่ยงตรง เมื่อพลังงานภายในไม่ขุ่นมัว สัญชาตญาณจะชัดเจนราวกับเสียงกระซิบที่ได้ยินอย่างชัดเจนในความเงียบ พวกเขามักรู้ว่าควรลงมือทำเมื่อไหร่ ควรรอเมื่อถึงเวลาใด หรือควรเดินจากออกมาอย่างไร ที่ถึงแม้ว่าเหตุผลภายนอก จะยังไม่มีความชัดเจนใด ๆ ก็ตาม ในเรื่องความสัมพันธ์ พวกเขารับรู้ถึงความตึงเครียด ก่อนที่มันจะปรากฏออกมาเป็นคำพูด ในเรื่องงาน พวกเขารู้ว่าบางสิ่งใช่หรือไม่ใช่ จากความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีพลังบางอย่างดึง หรือผลักให้ได้รับรู้ คนภายนอกอ่านมองว่า พวกเขาดวงดีอยู่เสมอ หากแต่ในความเป็นจริงแล้ว ความแม่นยำของพวกเขามาจากการรับรู้ที่ลึก ไว และสงบนิ่ง ไม่ใช่มาจากพระประสงค์ของพระเจ้า แต่มาจากสัญชาตญาณที่ได้รับการฝึกฝน พวกเขาไม่บังคับสัญชาตญาณ ไม่พยายามที่จะตามหา ไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ หากแต่รับฟังมันอย่างเงียบๆ เหมือนการรับฟังเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดคนหนึ่ง เมื่อทำเช่นนี้อย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า สัญชาตญาณและจิตสำนึกก็จะเริ่มทำงานร่วมกัน กลายเป็นระบบนำทางภายในที่ไหลลื่น มั่นคง และน่าเชื่อถืออย่างลึกซึ้ง นี่คือเหตุผลที่พวกเขามักตัดสินใจได้อย่างสงบ โดยไม่ลังเล ไม่สับสน เพราะได้ทดลองเชื่อเสียงภายในมาอย่างนานพอจนรู้ว่ามันนำทางได้อย่างแท้จริง โดยความมั่นใจนี้ไม่ได้เกิดจากอีโก้ แต่เกิดจากความสอดคล้องที่พวกเขามีกับตัวตนที่แท้จริง จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง จงรับรู้ถึงพระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น สำหรับคนที่ติดตามการเดินทางนี้จนถึงตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอื่นที่เดินเส้นทางที่คล้ายกัน คนอื่นที่หลอมหลวมกับคุณ คนอื่นที่แบกเครื่องหมายเดียวกัน ของคนที่รอดจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และช่องนี้มีอยู่เพื่อคุณ เพื่อผู้ถูกเลือกที่รู้จักตัวเองในคำเหล่านี้ ถ้าคุณต้องการสนับสนุนเราในการทำคลิปการตื่นรู้นี้ คุณสามารถกดซื้อสติกเกอร์ Super Thanks และของขวัญ ส่งสนับสนุนเราได้ ลองพิจารณาเพื่อเป็นกำลังใจในเส้นทางไปด้วยกัน
สิบ พวกเขาสอนโดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรออกมา วิญญาณขั้นสูงนั้นไม่ได้เข้าไปในที่ใดเพื่อโชว์ความรู้ แต่อยู่เพื่อเป็นพลังงานอันสมดุลให้แก่สถานที่แห่งนั้น พวกเขาสอนด้วยการเป็นตัวอย่างมากกว่าการอธิบาย พวกเขาสอนด้วยความสงบมากกว่าการเทศนาทางวาจา พวกเขาสอนด้วยการกระทำมากกว่าการประกาศตัวเองว่าเป็นครู ในความตึงเครียดนั้น พวกเขาตอบสนองด้วยสติ ในความอยุติธรรม พวกเขาตอบสนองด้วยความมั่นคง ในความวุ่นวาย พวกเขายังคงเป็นศูนย์กลางของความนิ่ง ผู้คนจึงมักรู้สึกว่าตัวเองได้เปลี่ยนไป หลังจากได้อยู่ใกล้กับคนแบบนี้ ทั้งที่ไม่ได้รับคำสอนใดเป็นพิเศษ นั่นเพราะคลื่นพลังงานของพวกเขาเป็นบทเรียนที่ลึกกว่าคำพูด และเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด พวกเขาก็พร้อมที่จะยอมรับและแก้ไข และเดินหน้าต่อไปอย่างไม่เคยโทษตัวเอง นี่คือบทเรียนสำคัญที่พวกเขามอบไว้ให้กับโลกว่าการเติบโตนั้นไม่เคยจบ และว่าความถ่อมตนที่เขาแสดงออกมานั้น ก็คือรูปแบบหนึ่งของปัญญา ชีวิตของพวกเขาจะกลายเป็นเหมือนห้องเรียนเงียบๆ ที่ใครก็ตามที่เดินผ่านมา ก็จะได้รับบางสิ่งกลับไปเสมอ ความสบายขึ้น ความหวังที่เต็มเปี่ยมมากขึ้น หรือความชัดเจนที่เพิ่มมากขึ้น แม้ว่าอาจจะเพียงเล็กน้อยก็ตาม นี่แหละที่คือ ร่องรอยอันเงียบงันที่วิญญาณขั้นสูงได้ทิ้งไว้ให้กับโลก การเป็นวิญญาณขั้นสูงนั้นไม่ใช่การแยกตัวออกจากโลกนี้ แต่คือการอยู่กับโลกอย่างเต็มที่โดยไม่ถูกครอบงำ พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความกระจ่าง ความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ และความเคารพต่อความจริง คุณสมบัติเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลจากบทเรียนมากมาย ความผิดพลาดที่พวกเขายอมรับ และการตระหนักรู้ที่ค่อยๆ ขัดเกลา จนความสงบกลายเป็นธรรมชาติไป เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การควบคุม แต่คือการชี้นำ ไม่ใช่การยกตนเหนือกว่าผู้อื่น แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา และเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา แล้วคุณเองในตอนนี้ คุณได้สังเกตเห็นคุณสมบัติเหล่านี้ว่ามีอยู่ในตัวคุณบ้างหรือไม่ และหากว่าใช่ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่า วิญญาณของคุณได้เดินทางมาไกลกว่าที่คุณคาดคิด ถ้าคุณชอบเนื้อหาเพื่อการเติบโตและการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Awakening เซเว่น สวัสดีครับ